สวัสดีครับ วันนี้รีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวเรือครับ วังหินนะฮะ ถนนวงแหวนรอบนอกของสุพรรณบุรีนะครับ โอ้โหร้านนี้คนเยอะนะฮะนี่ร้านค้าเยอะนะ ดูให้ดูบรรยากาศนิดหน่อยโอ้โหนี่ฮะ รถจอดเยอะเลยนะฮะ ชื่อร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวหัวเรือวังหินถนนวงแหวนรอบนอกของสุพรรณบุรี ร้านใหญ่เลยนะท่านผู้ชมบรรยากาศน่านั่ง ก๋วยเตี๋ยวหัวเรือวังหินลอง search ใน Google Map ดูนะฮะยินดีต้อนรับเลย มีของฝากด้วย คนเยอะเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาบรรยากาศนั่งหน่อย ก๋วยเตี๋ยวหัวเรือวังหินโอ้โห เอา2 ชุด
จะนั่งเลยจ้า
เชิญนั่งเดี๋ยวขอส่องหน่อยโอ้โหร้านน่านั่งเหลือเกินนี่เจ้าของร้านเหรอ
อ๋อไม่ค่ะเจ้าของร้านอยู่ด้านนู้นค่ะ
อ๋ออัปเดตหน่อยอัปเดตลง YouTube หน่อย โอ้โหดูฮะ ท่านผู้ชมดูน่ากินเลย นี่น่ากินนี่ นี่ ตำบลท่าระมัด ท่ารหัส นี่ดูถ้วยใหญ่เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะดีกว่า อัปเดตเราไปดูริมน้ำบรรยากาศน่านั่งเลย โอ้บรรยากาศนะฮะคึกคักเลยคึกคักเลย เขียนสั่งเลย เขียนสั่งเลย เนี่ยสั่งน้องเลยสั่งเลย ดูบรรยากาศน่านั่ง มีตกปลาด้วย ตกปลาด้วยฮะ โอ้โห ตำบลท่าระมัด อำเภอเมืองนะเมืองสุพรรณนะดูร้านค้าร้านใหญ่ ดู เราแอบส่อง บรรยากาศ คลิปแนะนำนะอาจจะ สั่งยัง หมูตุ๋นไหม โอ้โห แอบส่องร้านนะอ๋อ เขาเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวหัวเรือ วังหิน ของดีจังหวัดสุพรรณบุรีครับ มาอัปเดตได้ก๋วยเตี๋ยวหัวเรือวังหิน เครื่องดื่มหลากหลายเลยโดยเฉพาะ เดี๋ยวเรามาดูนะนี่ ดูร้านฝั่งนี้ร้านกาแฟนะ ลานจอดรถนี่เต็มเลย ได้โอกาสพระราชบาหลวงไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลยเดินไปเลย น่านั่ง คนเยอะจริงๆ เราแนะนำนะแนะนำ นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวหัวเรือวังหิน อันนี้
อันนี้
หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
เส้นเล็ก มาเลยครับท่านผู้ชมมาแล้ว ถามจริงๆถ้วยเท่าไหร่
อันนี้45ครับ
45
ถ้าพิเศษจะเป็น60
โอ้โหพิเศษ60เปิดทุกวันไหมนะ
เปิดทุกวัน
ทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
9 โมงถึงบ่าย 2 โมง
ครับผมมาได้เลยครับ9 โมงถึงบ่าย 2 โมงเหรอ2 โมงเย็นนี่นะทำไมไวขนาดนั้นนะ ขายดี โอ้โหท่านผู้ชมนะมา9 โมงมาได้เลยร้านเปิดนะครับ โอเคครับได้เวลากินแล้วนี่ไม่ต้องกินโชว์นะ ให้ดู45 บาท ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวหัวเรือก๋วยเตี๋ยวหัวเรือวังหิน เขาไม่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะเขาเรียกหัวเรือนะจริงๆก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละนี่ดู ผมขอกินก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่9 โมงถึง ช่วงเย็นนะเพราะคนเยอะเนี่ยคนเยอะดูร้านค้าก่อน ดูคนนั่งก่อนอ่ะ นี่ดูบรรยากาศก่อน สุดยอดเลยกว้างๆโอ้โห จอดเต็มเลยครับนี่มาจอดเต็มเลยอย่าลืมกดติดตาม channel ด้วยเดี๋ยวจะแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยว ดังๆใน จังหวัดสุพรรณ นะครับ นี่โอเคครับกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ